สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาจนได้นะครับ เอฟ ซี หลังจากที่หมอลำพอพอได้ร้องเพลงสมน้ำหน้าตัวเอง ซึ่งเป็นเพลงของศิลปินดังเจ้าของเสียงเพลงก็คือคุณจินตลาภูลาภนั่นเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และเพลงนี้ก็ได้มีน้องๆในวงการหมอลำอื่นๆนะครับ ได้นำบทเพลงนี้ไปร้องด้านหน้าเวทีของตนเองนะครับ เอฟ ซี และที่พีคไปกว่านั้นนะครับกำลังเป็นไวรัลที่โด่งดังในแอป TikTok เลยนะครับกำลังโด่งดังเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพลงสมน้ำหน้าตัวเองนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าเพจรับสร้างเครื่องจักรและปรับปรุงระบบ ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจของตนเอง โดยมีข้อความว่า มาฟังเอื้อยพอพอร้องเพลงสมน้ำหน้าตัวเอง ลึกๆแล้ว เอื้อยเพิ่นกะฮักบักล่าน้อยๆนั่นละ แต่ย้อนเวลากลับไปบ่ได้แล้ว ก็เลยได้แค่แสดงออกมาให้ฟังด้วยเพลงนี้ล่ะนะครับ เอฟ ซี เทรนวันนี้มาแรงคิดถึงใจจะขาดแต่เขาไม่หวนคืน หมอลำพอพอเพลงสมน้ำหน้าตัวเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เท่านั้นนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกก็บอกว่าจริงๆทั้งสองคนรักกันมาก รักลูกมาก ตอนแรกคืนดีกันไม่ได้ เพราะมีปัจจัยหลายอย่าง เช่น เอฟ ซี แต่ถ้าปล่อยเรื่องนี้ให้เบาบางตามธรรมชาติเป็นพ่อแม่เพื่อนที่ดีต่อกัน ยังไม่รีบมีใหม่ อนาคตคืนหากันได้แน่นอน ถ้าไม่คืนแต่มรดกทั้งหมดบิ๊กยกให้ลูกแน่นอนนะครับ เอฟ ซี หลังจากคอมเมนต์นี้ลงนะครับ ก็ได้มีติ่งหมอลำสวนเข้ามาทันทีเลยนะครับ โดยคอมเมนต์ว่าเหรอแต่กูว่าผัวที่ดีคือผัวใหม่นะนะครับ เอฟ ซี แค่นั้นแหละครับ <laughs> ทัวร์ก็ทัวร์คอมเมนต์เข้ามาถล่มเลยนะครับ โดยท่านแรกก็บอกว่ามันจะมีผู้หญิงเลวๆที่คิดว่ามีเงินอยากเสร่อบ้ากามมาบอกผัวจะมีผู้ชายเพิ่มเพื่อสนองกามตัณหา เช่นกับผู้ชายที่มีเงินเยอะอยากมีผู้หญิงเพิ่มเพื่อเสพกาม ผู้หญิงชายนิสัยแบบนี้ก็จะเลวโดยสันดานล้วนๆบังเอิญที่ผู้ชายและหญิงที่มีศักดิ์ศรีจะไม่พูดแบบนี้ นอกจากมันนิสัยเหมือนเหมือนกันกับคนแบบนี้นะครับ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งก็เข้ามาถล่มนะครับ โดยบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าได้ผัวใหม่มาทั้งคนกลับมาหาเลี้ยงอีก เหนื่อยกว่าเลี้ยงลูกอีกจ้า ผัวคนปัจจุบันก็น่าจะเปลี่ยนขึ้นเวทีคนเดียวคือกว่าเนาะนะครับ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งก็บอกว่านางก็เคยบอกอยู่รักบิ๊กมากไม่เคยไล่หนี แต่แค่หาพลังบวกหรือหาผอเพิ่มนั่นแหละ วงเล็บแต่ถ้าเป็นเราบ่ไล่หนีกะบ่อยู่ให้เหยียบหัวดอกนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาก็บอกว่าคิดว่ามีลูกแล้วผัวก็รักลูกมากยังไงก็ไม่ไปไหนแน่นอนตอนตั้งโต๊ะแถลงข่าวยกมือไหว้กราบกรานทั้งพ่อทั้งพี่สาว ออกมาขอร้องให้พยบกลับไปเป็นครอบครัวคือเก่าตอนนั้นไผก็คิดว่าบิ๊กต้องใจอ่อนแต่ผิดคาดมาก ไปแบบบ่หันหลังมาเบิงเลยคนแบบนี้บ้านค่อยเอิ้นคนตับเดียวใจแข็งคักนะครับ เอฟ ซี ท่านสุดท้ายก็บอกว่าทั้งรักทั้งเสียดายแหละ ถ้ายังอยู่ด้วยกันนะ ป่านนี้คงสบายคุณนายเลยแหละเพราะต่างคนต่างเก่ง จริงๆถ้าเขาไม่รีบมีใหม่แล้วอยู่กับลูกๆไม่กีดกันพ่อเขา แล้วเอ่ยปากขอโทษพ่อของเด็กในเมื่อรู้ว่าเราผิด ไม่แน่เขาอาจจะกลับมาก็ได้เพราะยังไงเขาก็รักลูกมากเห็นใจทั้งคู่นะนะครับ เอฟ ซี นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจรับสร้างเครื่องจักรและปรับปรุงระบบนะครับ เอฟ ซี ใดๆก็ตามนะครับนี่ก็คือความคิดเห็นเท่านั้นนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ทั้งสองจะหวนคืนมาหากันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเพราะมันเกินเยียวยามันเกินลิมิตความอดทนไปแล้วนะครับ ความหวังเป็นศูนย์นะครับ เอฟ ซี สายน้ำไม่หวนกลับชั้นใดใจคนก็ไม่มีวันหวนคืนกลับมาฉะนั้นเหมือนนกที่หลุดออกจากกรงแล้ว มันจะบินขึ้นฟ้าหนีไปทันทีนะครับ เอฟ ซี ปิดประตูตายคำว่าหวนคืนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน